สวัสดีค่ะ วันนี้ Boonk อยู่ที่ร้าน Nikuyama Bangkok นะคะ อยู่ที่เรนฮิลค่ะ Sukhumvit 47 เราจะพามากินโอมากาเสะเนื้อค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านแรกในประเทศไทยเลย โอมากาเสะเนี่ยก็คือการที่เชฟนะคะ จะมาเตรียมปรุงอาหารเนี่ยให้กับเราเป็นคอร์ส by คอร์ส ซึ่งวันนี้ที่ Boonk มากินเนี่ยเป็นคอร์สราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง คอร์สด้วยกัน เชฟทากาฮิโร่ไอซากินะคะ
ใช่ครับไอซากิเชฟนะครับ
คอร์สแรกกันดีกว่าค่ะ เป็น appetizer ค่ะ มีทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ วากิว beef roast เนื้อวากิวส่วนสะโพกนะคะนำมาย่าง ก็เป็นแร่บางเนี่ยเสิร์ฟเย็น ตัวซอสที่อยู่ด้านบนเนี่ยเป็นทำลักษณะสไตล์เจลลี่นะคะทำมาจากดาชิค่ะ มีสาเก มีมิริน แล้วก็ soy sauce เนื้อเนี่ยมันจะแบบมี texture ให้ยังเคี้ยวอยู่แต่ไม่เหนียวค่ะ เนื้อวากิวค่ะบดปรุงรสสอดไส้อยู่ในมะเขือเทศเชอรี่ รสชาติเค็มนิดนึง หวานนิดนึง ปาเต้ตัวนี้นะคะทำมาจากตับไก่ แล้วก็ตับหมูบดรวมกันค่ะ ซอสที่อยู่บนของปาเต้นะคะ มีรสเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนำค่ะ ตัวนี้คือลิ้นวัวเอาไปตุ๋น slow cook ใช้เวลานานนะคะ จนมันนุ่มมันนุ่มมาก ซอสเนี่ยคล้ายๆพริกเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ ซอสที่สองเนี่ยเป็น Japanese beef dashi stock มันก็คือไข่ตุ๋นค่ะที่ทำมาจากน้ำซุปดาชินะคะ ดาชิก็คือซุปปลาแห้ง แต่ว่ามันจะมีส่วนผสมของน้ำสต๊อกเนื้อด้วย ไข่ตุ๋นดูนุ่มมากเลย มีเห็ดชิเมจิ ตัวไข่นี่เนียนมากเลยนะคะ หอมๆนวลๆรสชาติไม่จัดมากค่ะ
อร่อย It has that truffle hint, like that truffle taste.
Oh really? Okay. คอร์สที่สาม beef sushi ค่ะ เชฟบอกว่าเป็นเนื้อส่วนโทโมซันคากุ ก็คือเป็นเนื้อส่วนต้นขาด้านนอกอะค่ะ ข้างบนเป็นเห็ดทรัฟเฟิลฝานทั้งแผ่นนะคะ แล้วก็มีแผ่นทองคำเปลวติด อื้อหือข้าวซูชิปรุงรสมากำลังดีมากเลยค่ะ มีรสแบบไม่ได้แรง ข้าวเป็นเม็ดร่วน อร่อย ตัวเนื้อก็หอมมาก แล้วกินกับเห็ดทรัฟเฟิล โอ้ยอร่อยมาก คาโกชิมะ pork roast ปกติประเทศไทยเนี่ยเขาจะไม่ให้ import หมูจากต่างประเทศใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเปิดให้ import หมูมาได้จากที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก ซึ่งเชฟเนี่ยก็นำเนื้อเนี่ยเนื้อหมูเนี่ยนะคะนำเข้ามาจากคาโกชิมะนำไปย่างนะคะ จนเนื้อหมูเนี่ยเป็นสีชมพูแบบนี้แต่คือมันสุกแล้ว ในจานนี้นะคะมีเกลือสองแบบค่ะ อันนี้คือ Himalayan pink salt ก็คือเกลือฮิมาลายันสีชมพู ส่วนอันนี้เป็นเกลือฮิมาลายันสีดำค่ะ ซึ่งตัวนี้รสชาติจะแหลมกว่าเกลือ pink Himalayan เนี่ยนะคะ เหมาะกับกินกับผัก เราแตะเอาเอาเอาสีดำมาใส่หน่อยหนึ่งก็พอเนาะ texture ของหมูเนี่ยนะคะ มันไม่เหนียว แล้วมันไม่มีมัน แต่มันนุ่ม อร่อยอ่ะ อืม
This one?
โตกำลังจะลองชิมหมูนะคะ
It's soft and delicious.
It's actually uh, tender. When you talk about meat, you use the word tender
Ah, and juicy.
and juicy. Okay. คอร์สที่ห้าที่เราคอยค่ะ มันก็คือเนื้อ A3 นะคะ จากจังหวัดอิวาเตะนั่นเอง ตัวนี้เป็นเนื้อส่วน bottom round มันจะเป็นเนื้อแดง ส่วนที่มันไม่ค่อยเยอะมาก เชฟบอกว่าเนื้อส่วนนี้มันจะค่อนข้าง chewy นิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะสไลซ์บางๆ เพื่อที่ให้เราทานง่ายนะคะ ตัวซอสเนี่ยซอส red wine ก็คือซอสไวน์แดงนั่นเอง หัวไชเท้าค่ะ ที่เชฟนำไปย่าง คือบุ๊งว่าต้องใช้ skill ในการทำพอสมควรเลย มันถึงจะทำออกมาแล้วแบบเคี้ยวง่ายแบบนี้อะค่ะ red wine sauce เนี่ยรสเค็มในตัวแต่มันจะไม่กลบรสเนื้อนะคะโตกำลังจะชิมเมนูเนื้อแล้วนะคะ How was it?
Chewy, delicious,
Delicious.
and salty. I like.
คอร์สที่หกคือฮารามิสเต็กค่ะ เป็นเนื้อส่วนกระบังลม ซึ่งเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเนื้อส่วนนี้เป็นเครื่องในนะ แต่จริงๆมันคือเนื้อแดง สีเขียวนี่คือวาซาบิสดค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับ Egg yolk soy sauce เนี่ยไข่สดมากมันถึงได้กลมเด้งเป็นเหมือนลูกบอลแบบนี้นะคะ เป็นไข่ที่แบบไข่ของญี่ปุ่น ฟองหนึ่งเขาบอกว่ามันแบบ สามสิบสี่สิบบาทเลยนะ
Expensive.
Yeah.
It smells like grilled beef. Break the yolk, break the yolk, break the yolk.
โอ้ดูสิ ดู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 
You broke the yolk. But there's no soy sauce on it.
น่ากินจังเลย
<laughs>
เอามา
Looks funny.
โห เนื้อนุ่ม นุ่มหอมมาก คือไม่ได้นุ่มแบบมีมันแทรก มันเป็นเนื้อนุ่มแบบเนื้อแดง ไข่เนี่ย มัน มันไมล์อะค่ะ โชยุที่เขาใส่มาเนี่ย มันกำลังดี ไม่ได้เค็มเกินไป อื้อหือ ดีมาก เมนูนี้นี่เป็น winner สำหรับบุ๊งเลย
Mm, that's really good.
เชฟบอกว่าไข่เนี่ยอย่าเพิ่งกินหมดนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไว้กินคู่กับคอร์สต่อไปด้วย เนื้อชาบู ตัวนี้คือเนื้อเซอร์ลอยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสเซซามิพอนสึก็คือพอนสึที่ใส่งานั่นเอง มันจะเป็นเนื้อสไลซ์บางๆ โอ้ สุกกำลังดีเลยเนาะนุ่มมาก ที่ร้านเนี้ยเนื่องจากมีโอมากาเสะนะคะ วันไหนที่มีเนื้อส่วนไหนเข้ามาเนี่ย เชฟก็จะเสิร์ฟตัวนั้น ซึ่งวันนี้มีเป็นเนื้อ A ห้า เข้ามา เราก็จะได้กินเนื้อส่วน A ห้า ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเนื้อส่วนไหล่ค่ะ นำมาทำเป็นชาบู เสิร์ฟพร้อมกับซอสพอนสึผสมกับงาโอ้ยมันอร่อยมาก อร่อยมาก เนื้อจากจังหวัดอิวาเตะค่ะ เป็น shorthorn beef ก็คือเป็นวัวเขาสั้นนะคะ ตัวนี้คือเนื้อเขาเขียนว่าเป็นเนื้อส่วนชินชิน ชินชินคือเนื้อส่วนด้านในส่วนต้นขา เขาบอกว่าเทียบเท่าก็คือเหมือนเป็น fillet ซึ่งเป็นเนื้อส่วนที่นุ่มที่สุดของต้นขาเลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับ eggplant
แล้วเอ่อครับคือนัตสึเนี่ยมันแปลว่ามะเขือม่วงครับแต่ว่ามะเขือม่วงพันธุ์เนี้ยมารุแปลว่ากลมก็คือมะเขือม่วงพันธุ์กลมจากจังหวัดนีคาตะ
มารุนัสึ อ่ามะเขือม่วงค่ะ เออกลมจริงๆ
ครับซึ่งตอนเนี้ยเขาบอกว่าเป็นชุนก็คือเป็นช่วงเวลาที่อร่อยที่สุดของผักตัวนี้ก็เลยเอามาใส่ในคอร์ส
ก็คือเป็นเป็นอ๋อซอสเกาหลี อ่านว่ายังเมียงใช่ไหมโตยังเมียงคือเชฟนำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยซื้อจากคนเกาหลีที่ญี่ปุ่นนั่นเอง
Yum yum. Taste.
นะใส่ซอสหน่อยนึงนะ
It smells sweet yet spicy.
Yep.
Yum.
อื้อหือคือมั่วเชฟอะมี skill ในการย่างเนื้อแดงที่มันน้อยได้เก่งมาก เนื้อมันไม่มีมันแต่มันไม่แข็งจริงๆค่ะ ตัวซอสมันมีรสเผ็ด แล้วก็เค็มหอม มันก็คือคล้ายพริกเกาหลี แต่ว่ามันไม่หวานตะกี้ที่เขาบอกว่าให้เก็บไข่แดงไว้เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อวากิวตัวนี้ให้เอามากินกับไข่แดงเนี่ย ก็จะเข้ากันนะคะ เราก็จะกินทันทีเลย
Eat, eat, eat.
อื้อหือเข้ากันมาก กิวคัตสึก็คือเนื้อค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังทอด เสิร์ฟคู่กับ truffle salt ก็คือเกลือที่มีกลิ่นหอมของเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งตอนนี้เนี่ยบุ๊งได้กลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจนมากนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อฮอกไกโดค่ะหอมมาก อื้อหือ crust ด้านนอกเนี่ยกรอบค่ะ เนื้อข้างในนุ่ม มันมีกลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลฟุ้งกระจายในปากเลยค่ะ คอร์สที่สิบนะคะ เป็นเนื้อฮอกไกโดส่วนขาหน้าค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นเนื้อ A สาม ส่วนที่เชฟบอกว่ามีมันแทรกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเสิร์ฟคู่กับอูนิหรือซีเออร์ชินไข่หอยเม่นที่มาจากทางฮอกไกโดค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับจานนี้นะคะ มันมีกลิ่นเนื้อที่แบบชัดเจนมาก รสชาติเนี่ยมันมีรสชาติของเนื้ออยู่ในนั้นด้วยอะค่ะ กินกับตัวอูนิเนี่ยเพิ่มความ creamy ให้กับเนื้อ เออ อันนี้เข้ากันจริงๆแหละ
Oh, this thing is soft.
คือตัวหัวไชเท้าเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นโอเด้งก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะนุ่มแล้ว แล้วค่อยนำไปผัดกับตัวน้ำมันลิ้นวัวนะคะ คอร์สที่สิบเอ็ดนะคะ มีให้เลือกระหว่างตัวข้าวแกงกะหรี่เนื้อนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวน้ำชา ซึ่งออโต้เลือกเป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อ อร่อยใช่ไหม
Uh-huh.
โอเว่นก็มานะครับโอเว่นกินข้าวแกงกะหรี่เนื้อเหมือนกัน อร่อยไหมลูก
Uh-huh.
โอ้โหกินใหญ่เลยอะ ข้าวน้ำชานะคะ ที่เขาเรียกข้าวน้ำชาเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเวลาคนญี่ปุ่นกินเสร็จเนี่ยเขาจะเอาชาเทใส่ไปในข้าวแล้วก็กิน แต่สมัยนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นน้ำซุปดาชินะคะ หอมมากค่ะในนี้เป็นเนื้อส่วนเนื้อ A ห้า นะคะ ที่เชฟนำไปหมัก แล้วก็เอามาวางบนข้าวหลังจากนั้นเนี่ยใช้ซุปร้อนๆเทตามลงไปให้มันสุกค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราควรจะต้องกิน กินเลยเนาะกินเนื้อเลย ก่อนที่มันจะสุกไปมากกว่านี้ หอมมากอ่ะ โอ้ร้อน อื้อหือ โอ้โห เนื้อนุ่มที่สุดในสามโลก แล้วก็พอเชฟเขาหมักแล้วเนี่ย เนื้อมันมีรสชาติในตัวแล้วค่ะ ขนมหวานปิดท้ายค่ะ เป็นยูสุซอเบค่ะ ไอศกรีม ส้มยูสุนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของนม มันก็คือซอเบต์มันจะ รสเปรี้ยวนำกลิ่นหอมยูสุมาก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  อื้อหือ เปรี้ยวสดชื่น ดีมาก ร้าน Nikuyama Bangkok เนี่ยนะคะ เปิดโอมากาเสะเนี่ยเป็นช่วงเย็น มันก็จะเป็นรอบๆนะคะ เราควรจะต้องมาโทรจองล่วงหน้าก่อนที่จะมาหนึ่งวัน เพื่อที่ว่าเชฟเนี่ยเขาจะได้เตรียมวัตถุดิบให้เราได้ค่ะ แล้วรอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะโอเว่นบ๊ายบายก่อนลูก วันนี้เป็นไงอร่อยไหม ก็ได้กินหลายแบบเลยทีเดียวเชียว อืมอืมเดี๋ยวอย่างนี้เราสามคนไปก่อนเนาะไปก่อนไปก่อนบ๊ายบาย